สนับสนุนโดย Beauty Drink อยากให้ผู้หญิงดูแลตัวเองจากเซเป้ ไทยแอร์เอเชีย
การเป็นเจ้าของธุรกิจนะมันคือทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเยอะมากอะ แล้วเราไม่สามารถวางมันได้เพราะมันเป็นเราเป็นเจ้าของของมันนะ มันฝึกกันได้เหมือนกันค่ะแต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะอดทนพอหรือเปล่า
ก่อนหน้านั้นมีศึกษาไหมครับว่าบรรดาผู้ที่เขาทำการค้าเกี่ยวกับเรื่องของไอศครีมในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีไป
ก็เคยก็เคยไปเห็นเห็นคนอิตาเลียนมาทำเหมือนกัน
ค้นคว้าไหมฮะ ครับ
แต่แบบพี่คิดว่าสิ่งที่พี่ทำมันมันแตกต่างจากเขาอะอย่างอิตาเลียนทั่วไปตอนในท้องตลาดตอนนี้ค่ะเขาก็ใช้พวกแบบเป็น paste ที่แบบว่าสกัดมาจากผลไม้ต่างๆไม่ต้องมานั่งปอกนั่งหั่นนั่งอะไรเงี้ยแต่ของพี่เนี่ยต้องมีพนักงานปอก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 ใช้ของ จริงหมดทุกอย่าง
ไม่ใช่แค่กลิ่นไม่ใช่แค่แค่ flavor ไม่ใช่แค่
ไม่ใช่กลิ่นไม่ใส่กลิ่น เราใช้ ingredient ที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ อันนี้คือจุดที่เราคิดว่าเราต่าง
จำได้ไหมครับว่าวันที่เปิดร้านวันแรกแล้วลูกค้าที่เข้ามารับประทานไอศครีมเป็นใคร
จำได้เป็นฝรั่งคนหนึ่ง พี่ก็ตักตักให้เขาเสร็จแล้วพี่ก็ไปเสิร์ฟแล้วพี่ก็เดินมามุดอยู่ตรงเคาน์เตอร์ คือด้วยความที่ว่าไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนแล้วก็เขินมากเลยอะเขามาสั่งเฮ้ยเขากินของเราเว้ยอะไรเงี้ยไปดูว่าเขากินหรือเปล่าเขากินหมดนะแต่พี่ไม่เคยเห็นเขามาอีกเลยอะหลังจากนั้น
เออแบบ เออ <laughs> ตอนที่เรายังทำธุรกิจไม่เป็นเลยเนี่ยตอนนั้นมันมันมีการจัดวางระบบอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเราได้วิธีการทำระบบจากตอนที่เราเอ่อทำงานที่โรงแรมมาส่วนหนึ่งด้วย
ใช่ พี่ก็คือเนื่องจากสเกลเล็กเนี่ยเรื่องระบบเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ไปทำให้มันเป็น system มากเท่าไหร่นะพอมันเริ่มขยายสาขาเนี่ยพี่ก็เริ่มโดนโกงบ้างอะไรบ้างคือด้วยความไว้ใจอ่ะบางทีเราก็แบบเหนื่อยอ่ะไม่ได้นับสต็อกถ้วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วรู้ได้ไงว่าโดนโกงอ่ะ
เพื่อนก็บอกบ้างก็มีหรือบางทีเราจับได้เองก็มีเมื่อก่อนก็เสียใจมากตอนนี้ชินค่ะก็โดนโดนจนชาไปแล้วในตอนนี้รู้สึกแบบว่าเอ้าเหรอโกงเหรอเออเออโอเคแบบไปไปอะไรเงี้ย
อืม <laughs> พี่ปลามีความคิดว่าเริ่มอยากจะขยายสาขาอะไรเป็นตัวผลักดันทำให้พี่ปลาอยากที่จะทำสาขาที่สองสาขาที่สามขึ้นมาครับ
ก็ตอนแรกเห็นร้านมันขายดีไง
ในใจมีกลัวไหมว่าถ้าเกิดเราขยายสาขาไปแล้วมันอาจจะไม่ work เท่าสาขาแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ค่อยกลัวนะเพราะว่าเด็กไงตอนที่เราเด็กอะมันมีแต่ความบ้าบิ่นป่ะเราก็ไม่ค่อยกลัวเราก็รู้สึกว่ามั่นใจฉันมั่นใจฉันทำได้อะไรประมาณเนี้ย
นะ พอมันเปิดจนเยอะปุ๊บปัญหามันเข้ามารุมพร้อมกันมีไหมฮะ
มันค่อยๆเข้าค่ะทั้งทั้ง service ทั้งการผลิตการขนส่งการบริการคือว่าไม่ดูแลเองทุกสาขาเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกน้องของเราที่เรารับมาเนี่ยถ้าไม่ได้รับการ
เราไม่ได้อยู่ดูแลเอง
training ที่เหมือนกันก็จะมีปัญหาพี่ก็เริ่มทำระบบ training เมื่อก่อนคือแบบอัจฉรานี่คนเดียวตั้งแต่จนจนจบอะนึกออกป่ะทำทำทุกอย่าง คุมร้านเองเสิร์ฟเองล้างแก้วเองที่ดูเดทำแบบ illust ที่ทำแบบพวกกราฟิกอะเมื่อก่อนไม่มีลูกน้องทำกราฟิกก็ทำเองบางทีจะเอาไปดัดแปลงเป็นถุงเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดเองคือทำทุกอย่าง เองเลยอะ
เรื่องของรสชาติของไอศครีมอย่างเงี้ยครับพี่ปลาก็คิดใหม่ขึ้นมาเรื่อย
ก็คิดใหม่ก็มีพี่กับพี่ชายพี่เนี่ยที่ช่วยกันคิด
ๆครับ
แล้วก็บางบางรสก็เป็นจากลูกค้าก็เหมือนกันลูกค้าบอกว่าเนี่ยชอบทานรสนี้มากเลยทำให้กินหน่อยสิมะม่วงพริกเกลืออะไรเงี้ยสมมติอย่างเงี้ย
ด้วย เช่นเช่น มีมีอะ
มีฝรั่งแช่บ๊วยอย่างเงี้ย
เออ
บังเอิญเหมือนกับว่าพี่อ่ะเป็นคนชอบ apply มากหลังบ้านมีต้นมะยมก็ไปปีนปีนปีนเก็บมะยมมาแล้วก็เอาไปปั่นปั่นเรามาทำไอติมมะยม พี่ก็ให้ลูกน้องพี่อ่ะขี่จักรยานไปตามซอกซอยใครมีมะยมก็รับซื้อชาวบ้านเขารู้ใช่ไหมว่าไอ้บ้านเนี้ยมันรับซื้อมะยมโอ้โหเอามาขายกันใหญ่เลยที่ช่วงนึงมันขาดตลาดลูกค้าอยากกินมากเลยพี่ก็บอกว่ามันไม่มีจริงๆค่ะหนูหาไม่ได้
แล้วหามะยม
วันรุ่งขึ้นคุณลุงแบกกระสอบใส่มะยมขึ้นหลังมาเงี้ย หนูพี่
ช่วยไปทำ
ลุงเก็บมาให้อ่ะหนูช่วยไปทำให้พี่กินให้ให้อากินหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยที่แบบประทับใจมากเลยแบบว่าลูกค้าของเราแบบเอามะยมมาให้เราเพื่อให้เราไปทำไอติมพี่ก็ไปทำเสร็จแล้วพี่ก็
เออ เออ
ทำให้แกฟรีก็ยกให้แกเอาไปเลยสิบไพอะไรอย่างเงี้ย
เออมีรสไหนอีกไหมที่มีเรื่องเล่าแปลกๆเกี่ยวกับที่มาของการทำรสนั้นๆนะครับ
รสม่วงพริกเกลือใช่ไหมคะจริงๆอ่ะพี่โน้ตเขาเป็นคนคิดค่ะ
ครับ ครับพี่โน้ตอุดมทำไมมันเกิดเรื่องมันเกิดขึ้นว่าเขาพูดกวนๆขึ้นมาหรือว่าอะไร
คือเขาบอกว่า เฮ้ย ปาลองทำรสอะไรแปลกๆให้เขาหน่อยอะไรเงี้ย พี่ก็ ทำอะไรอ่ะจะให้ทำอะไรบอกว่ามะม่วงพริกเกลือรับรองโดนพี่บอกว่าคนจะกินได้เหรออะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเขาบอกว่าลองดูลองดูส่งมาที่เชียงใหม่ก็ได้อย่างเดียวพี่ก็ทำเองเลยผสมตำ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 แล้วก็คิดในใจว่ามันจะกินกันเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
ตามตามตาม อืม
ปรากฏว่าลูกชายกินเข้าไปเฮ้ยเย็นๆแล้วมันก็มีเผ็ดๆด้วยเว้ยเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่างงๆอ่ะ ทุกคนก็บอกว่าใครคิดว่ารสนี้มันมันต้องเพี้ยนแน่ๆเลยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เออสงสัยจะเพี้ยนว่ะก็ส่งขายแล้วเขาตอนหลังคนที่ไปเชียงใหม่ลงมาถามที่กรุงเทพ
อืม
มะม่วงพริกเกลือละคะมันไม่เคยตอนนี้คือแบบว่าโคตรขายดีอะฮอตฮิตติดชาร์ตไปแล้วอะแบบว่าทุกสาขาต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ข้าวหลามคิดดูเท่ตายมันต้องแพงแน่เลยอะเวลาไปดูในซูเปอร์มาร์เก็ตวางซึ่งอย่างเป็นทองคำอะนึกออกป่ะ